กอเอ๋ย กอไก่ กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอไข่ ขอขวดของเรา ขอขวด คอควายเข้านา คอควาย คอคนขึงขัง คอคน ฆอระฆังข้างฝา ฆอระฆัง งองูใจกล้า งองู จอจานใช้ดี จอจาน ฉอฉิ่งตีดัง ฉอฉิ่ง ชอช้างวิ่งหนี ชอช้าง ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่ ฌอเฌอคู่กัน ฌอเฌอ ยอหญิงโสภา ยอผู้หญิง ดอชฎาสวมพลัน ดอชฎา ตอประตักหุนหัน ตอประตัก ฐอฐานเข้ามารอง ฐอฐาน
ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ทอผู้เฒ่า นอเณรไม่มอง นอเณร ดอเด็กต้องนิมนต์ ดอเด็ก
ตอเต่าหลังตุง ตอเต่า ผอถุงแบกผล ผอถุง ทอทหารอดทน ทอทหาร
ธอธงคนนิยม ธอธง นอหนูขวักไขว่
นอหนู
บอใบไม้ทับถม บอใบไม้ ปอปลาตากลม
ปอปลา
ผอผึ้งทำรัง ผอผึ้ง ฝอฝาทนทาน ฝอฝา พอพานวางตั้ง พอพาน ฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟัน ภอสำเภากางใบ ภอสำเภา มอม้าคึกคัก มอม้า ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์ รอเรือพายไป รอเรือ ลอลิงไต่ราว ลอลิง วอแหวนลงยา วอแหวน
ศอศาลาเงียบเหงา ศอศาลา ษอฤๅษีหนวดยาว สอฤๅษี สอเสือดาวคะนอง สอเสือ หอหีบใส่ผ้า หอหีบ ลอจุฬาท่าผยอง ลอจุฬา ออ่างเนืองนอง ออ่าง ฮอนกฮูกตาโต ฮอนกฮูก